ค่ะ ก็จะมาแก้ quiz 2นะคะ จากโจทย์นะคะ เขาบอกว่าให้เปลี่ยน z 2เป็นเชิงขั้วค่ะ z ก็จะเท่ากับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่า z จะเท่ากับ a บวก bi นะคะ z 2จากโจทย์ก็จะเท่ากับลบ2 root 3บวก 2i ค่ะ a ก็จะเป็นลบ2 root 3นะคะ ส่วน b ก็จะเป็น 2 ค่ะ และอย่างต่อมานะคะ เราก็จะหา r ค่ะ r ก็คือ root a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองค่ะ ก็จะได้เป็น root ลบ2 root 3ยกกำลังสองบวก2ยกกำลังสองค่ะ แล้วก็กำลังสองนะคะ เข้าไปคูณลบ2ก็จะเป็น4นะคะ ส่วนกำลังสองเจอ root root ก็จะหายนะคะ ก็จะเป็น3ค่ะ บวกกับ2ยกกำลังสองก็จะเท่ากับ4นะคะ บวกกันก็จะเป็น16 root 16นะคะ root อันนี้ใส่ root ด้วยนะคะ ก็จะเท่ากับ4ค่ะ แล้วเราก็จะมาหา tan เซตาต่อนะคะ จากสูตรก็คือ b ส่วน a นะคะ ก็จะเป็น b ก็จะเป็น2นะคะ a ก็จะเป็นลบ2 root 3นะคะ แล้วเราก็จะตัดกันนะคะ ตัดนี่ก็จะเป็น1ค่ะ ก็จะเป็น1 root 3นะคะ1 root 3 tan 1 root 3ก็จะเป็น150 องศานะคะ ดังนั้น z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  2นะคะ r อันนี้เป็นสูตรนะคะ ก็คือ r คูณโอ้ย cos เซตาบวก i sin เซตานะคะ แล้วเราก็จะมาแทนค่า r ก็จะเท่ากับ4 cos 150 องศาบวกกับ i sin 150 องศาค่ะ ข้อ 1 เสร็จแล้วค่ะ นี่คือคำตอบค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปก็จะเป็น z กำลัง4นะคะ สูตรก็จะเป็น z ยกกำลัง n เท่ากับ r ยกกำลัง n คูณ cos n เซตาบวก i sin n เซตานะคะ แล้วก็จะมาแทนค่าค่ะ z ยกกำลัง4นะคะ แล้วก็จะเอา z 1มานะคะ r ก็จะเป็น2นะคะ ส่วน n ก็จะเป็น4 cos นะคะ ก็จะเป็น4 300เซตาก็จะเป็น300นะคะ จากโจทย์ แล้วก็คูณ i sin n ก็จะเป็น4เหมือนเดิมนะคะ เซตาก็จะเป็น300เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราก็จะมาคิดค่ะ แล้วก็2ยกกำลัง4ก็เท่ากับ16นะคะ เราก็เอา4คูณ300เท่ากับ1,200นะคะ แล้วก็บวก i sin เซตา4คูณ300เหมือนกันนะคะ ก็จะเท่ากับ6 16นะคะ คูณอยู่กับ1ส่วน2บวกอยู่กับรูท3ส่วน 2i นะคะ เอามาจากวงกลมนะคะ แล้วเราก็จะ กระจาย 16 เข้าไปค่ะ ก็จะเป็น 16 ลบ16ส่วน2บวกอยู่กับ16รูท3ส่วน 2i ค่ะ ก็จะตัดเป็น1 8นะคะ เป็นลบ8นะคะ จะได้เป็นลบ8บวก8รูท 3i ค่ะ ข้อนี้คำตอบก็จะเป็น เท่านี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น z 2ส่วน z 1คือ z 2หาร z 1นะคะ สูตรก็จะเป็น r 2ส่วนด้วย r 1นะคะ cos เซตา2ลบเซตา1บวก i sin เซตา2ลบเซตา1นะคะ แล้วเราก็จะมาแทนค่าค่ะ r 2จะเป็น4นะคะ ส่วน r 1จะเป็น2 cos เซตา2นะคะ จะเท่ากับ150 องศาตามโจทย์ค่ะ ลบกับเซตา1 300 องศา บวกกับ i sin เซตา2ก็เป็น150 ลบกับ300 เหมือนกันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมา หารนะคะ ก็จะเป็น4หาร2ก็จะเท่ากับ2นะคะ cos พอลบกันแล้วก็จะเป็น cos ลบ150 บวก i sin ลบ150นะคะ แล้วก็ cos ลบ150นะคะ จะเท่ากับ ลบรูท3ส่วน2ค่ะ บวกกับ i sin ลบ150ก็จะเท่ากับลบ1ส่วน2ค่ะ แล้วเราก็ จะลบกัน เอ้ย จะใช่ค่ะ จะลบกันค่ะ ค่ะ แล้วก็2คูณเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น2ตัด2เหลือรูท3นะคะ แล้วก็จะเป็น2อันนี้นะคะ2อันนี้นะคะ มาตัดกับ2อันนี้นะคะ ก็จะเป็น ลบ เอ้ย ลืมใส่ ลบ1 i อย่างเดียวนะคะ ก็จะเป็นลบ i ค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ ประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นข้อ3ข้อสุดท้ายเลยนะคะ z 1คูณ z 2ค่ะ ก็คือจะเป็น r 1คูณ r 2นะคะ ก็จะเป็น r 1คูณ r 2 cos เซตา1บวกเซตา2บวก i sin เซตา1บวกเซตา2ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะแทนค่าเข้าไปเลยนะคะ r 1จะเท่ากับ2 r 2จะเท่ากับ4ค่ะ คูณกับ cos เซตา1นะคะ จะมีค่าเป็น300นะคะ เซตา2จะมีค่าเป็น150บวกกับ i sin เซตา1ก็จะมีค่าเป็น300เหมือนกันนะคะ บวกกับเซตา2ก็จะเป็น150เหมือนกันนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะมาคิดค่ะ แล้วก็จะเป็น2คูณ4เท่ากับ8นะคะ แล้วก็จะเป็น cos 450ค่ะ บวกกับ i sin 450ค่ะ แล้วก็ดูจากวงกลมนะคะ cos 450ก็จะเป็น0นะคะ บวกกับ sin 4 i sin 450ก็จะเป็น1นะคะ ก็จะเท่ากับ 8i ค่ะ ข้อนี้ 8i ก็จะคือคำตอบค่ะ ขอบคุณค่ะ